ผมได้รับความเสียหายครับขออนุญาตขอให้ลบคลิป
อ่า อ่า
แล้วไม่ยอมลบอันนี้ถือว่าเจตนาแล้ว
อืมเจตนา
ก็เป็นพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยกำลังจะไลฟ์ออกวิทยุวันนี้แหละเรื่องนี้แหละ
อ๋อพอดีเลยแล้วผมเข้ามาพอดีเลยนะ
มันเรื่องพรบคอม มันเรื่องพรบคอม
อ๋อพรบคอมอย่างนี้สมมติ
พรบคอมโดยตรง
ถ้าเกิดเราจะฟ้องเนี่ยเราต้องไปแจ้งความไหมหรือว่าเราต้องตั้งทนายฟ้องเลย
มาแจ้งความครับเพราะว่าเป็นอาญาที่ยอมความกันได้เป็นความผิดที่ยอมความได้
แล้วถ้าเกิด account เป็น
ต้องแจ้ง
account ที่แบบว่า account หลุมหรืออะไรอย่างเงี้ยเราสามารถตาม account ได้ไหมหรืออะไรเรา
ได้ครับก็พนักงานสอบสวนเขามีอำนาจกลไกของรัฐในการสืบหา
อืม
ID ของผู้โพสต์อยู่แล้ว เพราะคนที่เล่นแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยยังไงเขาก็ต้องยืนยันตัวตน
อืม อืมอืม
ว่าเขาใช้เบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไร
อืมอืม
มันไปไล่จนเจอเบอร์แล้วพอเบอร์นั้นเนี่ย เพราะปกติกฎหมายไทยเนี่ยการออกซื้อโทรศัพท์ซิมเนี่ยมันจะต้องยืนยันตัวตนด้วยเลขบัตรประชาชน
อายุความมันนานไหมพี่